มาร่วมตอบแบบสอบถามลงชื่อให้คู่รักเข้ามา Love is not tourism Thailand ตอนนี้คือเป็นความคืบหน้าของกลุ่ม Love is not tourism Thailand นะที่เราพูดไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว คืออย่างนี้คือกลุ่มเนี้ยต้องการให้คู่รักเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้ใช่ไหมก็คือให้ทางการไทยเนี่ยอนุมัติให้กับกลุ่มคู่รักเป็นพิเศษ ก็คือเช่นเดียวกับกลุ่มของคนที่เป็นครอบครัว ซึ่งมีการจดทะเบียนแล้ว ซึ่งตอนนี้สามารถเดินทางเข้ามาได้ ซึ่งกลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้จดทะเบียน แต่ว่าแน่นอนว่าสถานภาพไม่ต่างกันยังไงก็เป็นคนรักเหมือนกันอ่าแล้วตอนนี้คือเขาก็ยังคงรอนะในการพูดคุยกับทางสบค แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ทางสบคเนี่ยเขาต้องการข้อมูล คือเหมือนประมาณว่าคุณบอกว่าคุณมีคนที่อยากจะเข้ามาเนี่ยไหนขอดูข้อมูลหน่อยประมาณเนี้ยคืออันนี้ออฟคิดของออฟเอาเองนะ ฉะนั้นก็คือเขาก็เลยได้ทำไอ้ตัวเป็นฟอร์มอ่ะให้กรอกข้อมูลอ่ะคือเขาทำเองนะไม่ใช่ของหน่วยงานรัฐนะเขาทำเองซึ่งเดี๋ยวเราจะลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอก็คือเป็นฟอร์มที่ให้กรอกข้อมูลที่เขาทำเองไม่ใช่ของทางสบคนะก็คือต้องการข้อมูลของคนที่จะมาข้อมูลของแฟนอ่ะทีนี้เขาก็จะได้มีรายชื่อตรงนี้ไปยื่นกับทางสบค นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสมัครใจนะครับว่า เราอยากที่จะให้ข้อมูลกับเขาไหมแต่ว่าในความคิดของออฟก็คือในเมื่อเราก็ต้องการเรียกร้องตรงนี้มาตลอดใช่ไหมคือออฟก็ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดหรืออะไรยังไงนะแต่ว่าเราเรียกร้องตรงนี้กันมาตลอดแล้วก็ตรงนี้มีคนที่เขาเคลื่อนไหวแล้วที่จะต้องการให้คู่รักของเขาเนี่ยเข้ามาใช่ไหมโดยที่เขาก็ไปดำเนินการกันเองไปวันนั้นที่ไปยื่นหนังสือที่ที่ไหนว่าที่ที่ของสำนักนายกโดยที่คนส่วนใหญ่ที่ได้แต่บ่นเนี่ยไม่ได้ไปด้วยใช่ไหมก็คือมีไปกันอยู่ไม่กี่คนเองฉะนั้นก็คือตรงนี้เราทำเพียงแค่กรอกข้อมูลเนี่ยก็ออฟก็คิดว่าก็น่าจะลองดูใครที่ต้องการจริงๆนะแต่ต้องบอกก่อนว่าเงื่อนไขในการที่จะเดินทางเข้ามาในช่วงเวลานี้เนี่ย ก็คงจะเป็น สองสาม เดือนนี้ละมั้งคือเดาเอานะก็คือคงเป็นเงื่อนไขเดียวกันกับกลุ่มของครอบครัวที่จะเดินทางเข้ามาคร่าวๆก็คือว่าถ้าจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องเป็นจองเที่ยวบินพิเศษก่อนล่วงหน้าเช่นเดียวกันแล้วก็จะต้องเอ่อเข้ามาก็คือกักตัวใน alternative state quarantine นะครับซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายอย่างที่อ๊อฟเคยบอกก็คือสตาร์ทที่ สามหมื่น กว่าบาทแล้วก็จะมี สี่หมื่น กว่า ห้าหมื่น กว่านะครับต่อสิบสี่วันซึ่งเราสามารถเลือกโรงแรมเองได้ก็คือต้องจองโรงแรมก่อนที่จะมาก็เดี๋ยวอ๊อฟจะอ่านรายละเอียดให้ฟังก็คือสรุปว่าอันนี้คือยังไม่ชัวร์นะยังไม่เบ็ดเสร็จเพราะเขายังไม่ได้คุยกับสบคนะแต่คือเป็นขั้นตอนการรวบรวมรายชื่อแล้วก็นี่คือเงื่อนไขว่าโอเคถ้าเกิดว่าจะให้เข้ามาช่วงนี้เนี่ยก็คือจะต้องกักตัวสิบสี่วันจะต้องอยู่ใน alternative state quarantine เอ่อต้องลงทะเบียนเที่ยวบินพิเศษไว้ก่อนล่วงหน้าก็จะยังคงมีค่าใช้จ่ายสูงอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเรารีบร้อนอยากจะให้เข้ามาจริงๆก็ลองดูนะครับลองลงทะเบียนกันดู อ่าเดี๋ยวจะขออ่านนะครับ ซึ่ง Facebook อันนี้เราก็จะลงลิงก์เอาไว้เหมือนกันที่ใต้วิดีโอนะครับ เขาบอกว่าสวัสดีค่ะ ขออัปเดตเรื่องการยื่นคำร้องกับทางศูนย์รับคำร้องของรัฐบาลนะคะ ข้อเรียกร้องของพวกเรากำลังจะเข้าที่ประชุมเร็วๆนี้ค่ะ กับทางสบค กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงต่างประเทศและด่านตรวจคนเข้าเมืองเยอะมาก ผลจะออกมาเป็นยังไงจะรีบมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกนะว่า เราเนี่ยได้แต่บ่นใช่ไหมไม่ได้ไปค่อยไปช่วยอะไรเขาเท่าไหร่เนี่ยคือเขาคือไปออกภาคสนามจริงเลย เขาไปเป็นคนไปติดต่อเองเลย ฉะนั้นเราก็แค่มาให้กำลังใจหรือแค่มากรอกข้อมูลเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหมต่อให้เรายังไม่ได้จะรีบเข้ามาเนี่ยเราก็มาช่วยให้ข้อมูลกันก่อนก็ได้เห็นไหมนี่คือความคิดของออมในตอนนี้นะออมไม่ได้บอกว่าถูกหรือยังไงนะเอ่อแล้วก็เรื่องไฟล์กลับประเทศไทย หลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งมาว่าจะมีเที่ยวบินกลับไทยมากขึ้นจากเดิมแล้วค่ะ รบกวนรอนิดนึงก็คือยังคงเป็นเที่ยวบินพิเศษอยู่คือจะมีเที่ยวบินมากขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาว่าต้องรอนานอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าเดิมแล้วซึ่งเราก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่าการบินไทยก็จะเปิดเที่ยวบินมากขึ้นเราอยากทราบจำนวนของคู่รักที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเดี๋ยวจะโพสต์ลิงก์ให้ลงทะเบียนลิงก์จะอยู่ในคอมเมนต์ของ Facebook ของเขาหรือว่าดูจากของเรานะที่เราบอกไว้ว่าอยู่ใต้วิดีโอเงื่อนไขที่คนที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือต่างชาติจะต้องยอมรับการกักตัว สิบสี่ วันและยินยอมจ่ายค่าโรงแรม Alternative State Quarantine อย่างที่อ๊อฟบอกนะก็คือสตาร์ทที่ สามหมื่น กว่าหรือ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ต่อ สิบสี่ วันขึ้นอยู่กับโรงแรมที่เราเลือก ถ้ายังไม่สะดวกตรงนี้แนะนำให้รอก่อนค่ะยังไม่ต้องลงชื่อคือแต่อ๊อฟคิดว่ามันไม่ใช่ว่าลงชื่อปุ๊บจะต้องบังคับให้มานะก็คือลงชื่อเพื่อแสดงพลังเฉยๆนะเพราะว่าการที่จะมาหรือไม่มาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าพอเขาอนุญาตแล้วเนี่ยเราจะเราจะต้องไปติดต่อสถานทูตไทยที่ประเทศนั้นๆเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามีเคสที่จำเป็นมากๆเช่นคู่รักคนในครอบครัวกำลังป่วยกำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอดช่วยแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะระหว่างที่รอพิจารณาเคสคู่รักทั่วๆไปจะช่วยดันเคสที่เร่งด่วนให้พิจารณาเป็นรายเคสก่อนค่ะ ออฟคิดว่าเขาก็ดีนะเพราะว่าคืออย่างนี้ออฟเห็นบางคนมาคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ช่วยทำของคนที่อยากจะกลับมาบ้างคือต้องบอกว่าก็ต้องดูชื่อกลุ่มนะ Love is not tourism Thailand นะคือเขาอยากให้คู่รักของเขาเข้ามาประเทศไทยนะซึ่งเขาจำกัดวงอยู่แค่นั้นนะมันก็เยอะแล้วอะที่สิ่งที่เขาต้องทำใช่ไหมแต่ว่าเออเคสที่คนไทยที่อยากกลับมานี่จริงๆเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะแต่ตรงนี้เขาก็ช่วยทำให้ด้วยเหมือนกันก็ถือว่าเขาก็ดีนะ ข้อเรียกร้องยังอยู่ระหว่างการพิจารณายังไม่ได้รับการอนุมัติค่ะ รบกวนช่วยอ่านให้ครบถ้วนนะคะพอดีทางแอดมินเราตอบคำถามเยอะๆกันไม่ไหวค่ะผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศมีความประสงค์จะกลับไทยติดต่อสถานทูตได้เลยค่ะ ใช่ติดต่อสถานทูตนะครับไออันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้สำหรับคู่รักที่อยากให้แฟนเข้ามาประเทศไทยเพียงอย่างเดียวนะ ไฟล์ขาออกจากประเทศไทยสามารถออกได้ตามปกติค่ะ ถ้าประเทศที่เราต้องการไปอนุญาตให้เข้าแล้วก็เช็คเที่ยวบินขาออกได้กับทางสนามบินสุวรรณภูมิได้เลย หรือทาง เอ โอ ที เบอร์ หนึ่งเจ็ดสองสอง แล้วเขาก็มีข้อความภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาถึงตรงตัวแบบสอบถามกันนิดนึง ลิงก์จะอยู่ใต้วิดีโอหรือว่าอยู่ตรงคอมเมนต์ อันนี้ อันนี้คือแบบสอบถามที่ทางกลุ่มนี้เขาทำเองนะครับ ไม่ไม่ใช่ของสบคนะ ที่จะให้ใส่ก็คือเป็นข้อมูลของเราเองนะ ของตัวคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็คืออีเมลนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลอายุนะครับ แล้วก็เพศของเรา แล้วก็เพศของคู่รัก แล้วก็สัญชาติของเรา สัญชาติของคู่รักนะครับ ก็คือสรุปว่าเขาไม่ได้ต้องการข้อมูลของคู่รักของเราสักเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นข้อมูลของตัวเราเองนั่นแหละ ฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็สถานะความสัมพันธ์นะครับ เป็นแบบไหน เป็นยังไม่จดทะเบียนสมรส ก็คือ unmarried couple หรือว่ายังไม่จดทะเบียนสมรสด้วย แล้วก็กำลังตั้งครรภ์หรือมีลูกด้วย อันนี้ก็จะเจาะจงเป็นพิเศษก็จะยิ่งดีเลยสำหรับการที่จะเรียกร้องนะครับ หรือว่าจดทะเบียนสมรสแล้ว เอ๊ะแต่ว่าเคสนี้ก็เข้ามาได้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ เอ่อ แล้วก็ระยะความสัมพันธ์ คือเรารู้จักกันมานานแค่ไหนแล้ว อย่างนี้นะครับ ก็น้อยกว่าหกเดือน มากกว่าหกเดือน หนึ่งปีถึงสองปี หรือว่าสามถึงสี่ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็คู่รักของเราต้องการเดินทางเข้าประเทศไทยจากประเทศอะไร ก็หมายถึงว่าแฟนของเรานี้คืออยู่ประเทศไหน แล้วก็เหตุผลที่ต้องการเดินทางเข้าประเทศไทยคืออะไร เออ อันนี้ก็อธิบายกันไปนะครับ แล้วก็กดส่งแค่นี้เอง กรอกไม่เยอะเท่าไหร่ อ๊อฟก็ขอสรุปอีกทีนึงนะครับ ขั้นตอนนี้ยังคงเป็นขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะเอาไปส่งให้กับทางสบคนะครับ เพราะว่าทางกลุ่ม Love is not Tourism Thailand เนี่ย คือเป็นกลุ่มที่ก็คือเหมือนพวกเรานี่แหละนะครับ ที่รอคอยคนรักให้สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศไทย เพราะว่าทางประเทศไทยเนี่ยเขายังคงปิดน่านฟ้าไม่ให้ต่างชาติเข้ามาอยู่ ฉะนั้นต่างชาติที่จะเข้ามาก็คือต้องเป็นเที่ยวบินพิเศษใช่ไหมครับ ฉะนั้นเขาก็ได้รวมตัวแล้วก็ไปยื่นหนังสือไปแล้วนะครับ นี่เป็นแบบสอบถามที่เขาทำเอง แล้วก็รวบรวมข้อมูลส่งให้กับทางสบค แล้วก็สำหรับคนที่จะเดินทางเข้ามาในช่วงนี้ได้นะครับ ตามเงื่อนไขนี้ ถึงแม้ว่าทางสบคจะอนุญาตแล้วก็ตามเนี่ย คือตอนนี้ยังนะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้อนุญาต แต่ถึงจะอนุญาตก็การเดินทางเข้ามายังคงต้องเป็นเงื่อนไขเดียวกันกับคนที่จดทะเบียนสมรสแล้ว ก็คือต้องทำใบตรวจ Fit to Fly ใบตรวจโควิด ซื้อประกัน อันนี้คือออฟก็เดาเองด้วยบางส่วนนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขมันเป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ต้องจองเที่ยวบินพิเศษ ซึ่งจะราคาแพงกว่าปกติ แล้วก็ต้องมีการรอคอย ซึ่งแต่เขาบอกว่าจะเพิ่มเที่ยวบินให้มากขึ้นในเดือนถัดๆไปนะครับ แล้วก็พอเข้ามาก็จะต้องกักตัวใน Alternative State Quarantine ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายก็คือ สามถึงห้าหมื่น บาทต่อ สิบสี่ วันขึ้นไป แพงกว่านั้นก็มีอ่าก็คือเป็นเงื่อนไขเดียวกันกับคนที่จดทะเบียนสมรสหรือคนกลุ่มอื่นๆนะครับสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้รีบนะครับเราก็สามารถมาช่วยลงได้นะครับจะได้ให้เห็นจำนวนหรือถ้าเกิดเรารีบก็โอเคก็ยิ่งจำเป็นต้องมาช่วยเขาลงทะเบียนนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไปยื่นหนังสือเองในขณะที่เราก็ได้แต่นั่งรออยู่ที่บ้านนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟัง